การที่เราฝึกฝนปฏิบัติเป็นผู้อยู่ ในกรอบของศีล เป็นผู้มีธรรม ความรู้เข้าใจในธรรมชาติต่างๆตามความเป็นจริง เป็นผู้มีสมาธิ มีจิตตั้งมั่น นั่นก็จะมีอารมณ์ของความสุขความชุ่มเย็นนั่นแหละมีอารมณ์ของปิติมีอารมณ์ของ สุขมีอารมณ์ของความวางเฉย จิตตั้งมั่นวางเฉย และเมื่อเรามี สติปัญญามีความรู้ตื่นในสิ่งต่างๆเราก็จะถอดถอนไอ้สิ่งที่เป็นตัวยึดตัวหลงตัวอยาก การที่เราจะไปทำกรรมอะไรที่เป็นการคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเราไม่ทำขึ้นมา เราก็จะเป็นผู้อยู่ ในภายใต้ความที่แบบมีความสุขความชุ่มเย็นนั่นแหละอยู่แบบเฉยๆไป จนจิตของเรามันได้เห็นแจ้ง แทงตลอดในเรื่องสิ่งต่างๆแล้วก็ถอดถอนความยึดความหลง ได้ละเอียดเรื่อยๆแล้วก็ละเอียดจนถึงว่า มันอยู่แบบเหมือนไม่อยู่ อยู่แบบหาตัวไม่เจอหาตนไม่เจอตนถามว่ามีไม่มีแต่มันเหมือนไม่มี สภาวธรรมของจิตมันเป็นผู้ที่ ดับแล้ว ซึ่งเหตุแห่งการเกิด ดับเชื้อดับกิเลสตัณหาในตนได้หมดแล้ว กิเลสตัณหาก็ไม่มีอะไรที่ทำอะไรจิตได้เป็นผู้มีภูมิคุ้มกัน ต้านทานต่อกิเลสตัณหาได้ เป็นผู้อยู่แบบเฉยๆอยู่สบายๆอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละมันอยู่มันไม่อยู่ อยู่ก็ไม่อยู่เสมอกัน ไม่มีความต้องการอะไร ทำจิตของเราอยู่ในความ สุขความเยือกเย็นส่วนกายมันจะเจ็บมันจะปวดมันจะป่วยมันก็เป็นเรื่องของกายแล้ว ดับเมื่อไหร่กายพังเมื่อไหร่ก็ เราก็เข้าถึงสุข อย่างแท้จริง ขณะที่กายมันยังมีอยู่มันก็ยังมี อาการของความเจ็บความปวดในร่างกาย ยังมีสิ่งกระทบ นั่นนี่นู่นนั่งนานหน่อยก็ปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้ บางคนเขาจะฝึกฝนปฏิบัติแบบ ให้มันผ่านเวทนาของกาย คือนั่งเจ็บปวดก็ไม่ต้องขยับให้นิ่งๆไปว่างั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปว่างั้น แต่พอออกจากสมาธิ เลือดลมที่มันไม่วิ่งขาก็พิการไปแล้ว ไอ้ที่มันปิดกั้นทางลมทางเดินของเลือดทางเดินของ สิ่งที่มันจะต้องไปแลกเปลี่ยนกัน ถ้าเราทำอะไรที่มันเป็นการกดข่มในความทุกข์ มันไม่ใช่ทาง พระองค์บอกว่าให้ไปทางความพอดีพอประมาณ อย่าไป ตึงเครียดเคร่งครัด อย่าไปทำให้ทรมานตนขึ้นมา เราก็ทำสมาธิแบบสบายๆนะ พอนั่งหย่อนขาก็หย่อนไป พอนั่งเหยียดขาก็เหยียดไป แต่อย่าทำให้มันเป็นลักษณะของ การทำแบบ เหยียดอยากจะเหยียดไปทางไหนก็เหยียดดูเหตุดูปัจจัย มีครูบาอาจารย์นั่งอยู่ตรงไหนก็ ไม่ต้องเหยียดไปทางนั้น มีองค์พระพุทธรูปอยู่ทางไหนก็ไม่ต้องเหยียดตรงนั้น เพราะสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเนี่ย เราคิดว่าไม่มี เราไม่รู้ไม่เข้าใจความเป็นจริงนะ อย่างสมมุติว่า เราสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาครับ ก็จะมีการ น้อมถึงบารมีขององค์สมมาพุทธเจ้า มีการพุทธาภิเษกขึ้น พระพุทธรูป ที่ทำถูกวิธีก็จะมีญาณบารมีของพุทธองค์ หรือว่าอรหันตสาวก หรือว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านมี เขาเรียกว่ามีเครื่องรู้มาอยู่ที่องค์พระ เวลาเราอธิษฐานถึง บางทีก็ไม่ต้องไปนึกถึงแล้วก็ไปถึงนิพพานหรอก ท่านมารับรู้อยู่ตรงนั้นแหละ พูดคุยกับท่านได้ สนทนากับท่านได้ อยู่ในองค์พระนั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็ทำลายสิ่งที่เป็น อะไร เป็น สิ่งที่เป็นพลังพุทธบารมีที่อยู่ในองค์พระ พลังของท่านก็อยู่ ญาณบารมีของท่าน เครื่องรู้ของท่านก็อยู่ คนก็เอาไปโยนลงน้ำเพราะว่ามันมีเห็นความเห็นผิด พวกทำแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ดีกันแล้ว วิปลาส มีเรื่องราวเกิดขึ้น มากมาย ถึงแม้จะเอาตัวรอดไปได้